พิธีเกล้าผมสำคัญมาก เกล้าผมแล้วห้ามแต่งงานอีกเลย ห้ามมีความประพฤติไม่ดีกับผู้ชาย เธอคิดดีแล้วใช่ไหม
อืม หลังจากเกล้าผมครองโสดแล้วฉันจะเสงี่ยมเจียมตัวไม่ผิดคำสัญญา อยู่กับพี่น้องดูแลกันและกันร่วมทุกข์ร่วมสุข
ถ้าอย่างนั้นก็คุกเข่าสาบานกับเจ้าแม่ ห้ามผิดคำสัญญา
ค่ะ เผิงจือฉิงขอสาบานต่อหน้าเจ้าแม่กวนอิม ต่อไปจะรักนวลสงวนตัวอยู่ในกรอบ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
หวีแล้วดี อายุยาว อิสระเสรี จิตใจบริสุทธิ์ ยึดหลักคำมั่น พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวกัน หวีแล้วเป็นมงคล พ้นเคราะห์พ้นภัย
โรงเจยี่ปิ่ง
เป็นไงบ้าง หลังจากเกล้าผมแล้วรู้สึกยังไง
ก็ดีค่ะ มีพี่น้องเพิ่มหลายคนเพราะเขาดูแลฉันเหมือนญาติแท้ๆ รู้สึกอบอุ่นมาก
น่าเสียดาย สุดท้ายต้องเดินก้าวนี้ แต่จำเอาไว้นะ เกล้าผมครองโสด ห้ามมีความรัก ไม่อย่างนั้นผิดจารีตประเพณีถูกจับถ่วงน้ำนะ
<laughs> ผ่านไปตั้งนานแล้ว ไม่ดูด้วยซ้ำว่าพี่หมิงจะจำฉันได้ไหม ที่ฉันเกล้าผมเป็นเพราะฟ้าลิขิต ฉันต้องยอมรับ แต่ไม่เหมือนพี่ปิงหรอก พี่เป็นคนดี สวรรค์คุ้มครองพี่แน่นอน อย่าห่วงเลยนะ อีกไม่นานสามีก็จะกลับมาหาพี่แล้ว เป็นอะไร ไม่สบายเหรอ สีหน้าแย่จังเลย
อ๋อ เปล่าหรอก สงสัยเมื่อคืนนอนไม่หลับ ก็เลยรู้สึกเพลีย
เป็นเพราะเรื่องของฉันใช่ไหม ทำให้พี่นอนไม่หลับ ฉันขอโทษนะ
เด็กโง่ ฉันไม่เป็นไร ไปกันเถอะ
จะรีบไปไหน
ไปผุดไปเกิดได้แล้ว เลิกรังควานสักที
น่ารำคาญจริงๆ ฉันก้าวผมเป็นโสดแล้วนะ อย่าทำบ้าๆเลย
ได้ยินไหม อย่าเข้ามาใกล้นะ ผู้ชายที่แตะต้องเขาต้องถูกถ่วงน้ำ
หลีกไป มานี่
นี่
ไป
นี่
ปล่อยฉันนะ
ปล่อยเขานะ นี่ปล่อยเขา
ปล่อยนะ
ปล่อยเขานะ
ปล่อยนะ
นี่ปล่อยเขา บอกให้ปล่อยเขา
นี่ทำอะไรอ่ะปล่อยเขานะ
ช่วยจิ๋วช่วยจิ๋วชิงเร็ว
พี่ชูจิ๋วช่วยฉันด้วย
ปล่อย
แล้วเหรอ
อ้อ
จิ๋วชิงเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
โอ้ โอ้ โอ้
ช่วยจิ๋วระวังด้วย
โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ใคร
โอ้
โอ้
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยอ้าโอ้
ชูจิว
คุณชายสาม คุณชายสามระวังค่ะ คุณชายสามอย่าไป
อย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันยิงแกนะ เจ้าโอ้
ฮิ ฮิ ย ฮิ นี่ นึกว่าดุแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ นึกว่ามีปืนแล้วก็ต้องกลัวเหรอย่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 ฮิ ฮิ นี่นี่ นี่ นี่ ฮิ นี่ย่อย่อย่ ย่อย่ดุเหรอมีคนดุกว่าจะฆ่าคนอื่นก็มีคนฆ่าแก
คุณชายคุณชายพอแล้ว พอแล้วค่ะ
นึกว่ามีปืนแล้วจะชนะเหรอนึกว่าตัวเองเก่งนักเหรอ
พอค่ะ นี่ นี่ พอค่ะพอได้แล้ว
ได้ยินหรือเปล่า
พอเถอะเดี๋ยวเขาก็ตายหรอก
อย่าให้เห็นหน้าอีกนะ
ชูจิว
ชูจิวเป็นไงบ้าง
เจ็บหนักใช่ไหมเจ็บมากไหม
เธอปลอดภัยก็พอ
คุณชายสามแขนคุณ
อ๋อไม่เป็นไร
คุณมาที่นี่ได้ยังไง
ก็เธอขอให้ฉันช่วยไม่ใช่เหรอ เมื่อเช้าก็เลยลองไปสืบข่าวที่โรงเตี๊ยม รู้ว่าพวกเขาไม่ยอมหยุดก็เลยตามมา สุดท้ายก็เป็นเรื่อง แต่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะ ชูจิว กลับบ้านกันเถอะ
ระวังนะ
สูตรลับเฉพาะ ใช้นวดเส้นนวดเอ็นได้ผลเอาไปใช้สิ
ว้าว แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าแรง แต่ฉันถามหน่อยมีแบบที่กลิ่นไม่แรงหรือเปล่า
ไม่ชอบเหรองั้นเอาคืนมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอบใจ
ความจริงแล้ว ฉันต้องขอบคุณแทนจือฉิงนะ ในที่สุดเรื่องก็จบแล้ว ชูจิ๋วบาดเจ็บสาหัสก็จริงจือฉิงกลายเป็นหญิงครองโสดแต่อย่างน้อยนักเลงก็ไม่กล้ามาแล้ว
คืนมาอีกแล้วก็ จะเอาให้น่วมไปเลย
อืมคนอื่นซ้อมหมัดมวยก็เพื่อสุขภาพแข็งแรง ไม่ได้ถึงกับต้องฆ่าคน ทำไมวันนั้นน่ะคุณเล่นหนักจังเลย
มันสมควรโดน เธอก็เห็นนี่ เขารู้ว่าฉันเจ็บแขนซ้ายอยู่แต่บีบแผลฉันตลอด เธอก็เห็นฉันเลือดไหลเนี่ย เขานึกว่าฉันไม่กล้าใช้แขนข้างนี้ต่อยแต่ฉันจะต่อย จะว่าไปแล้ว เธอเองก็ไม่เท่าไหร่นะสีหน้าในตอนนั้นพร้อมที่จะกลืนเขาทั้งเป็น
แล้วฉันลงมือหรือเปล่า
เปล่านะ
วันนั้นตอนที่ฝนตกฉันรู้สึกว่าคุณแปลกๆฟ้าผ่าร้องเสียงดังฝนก็ตกหนักยังจะออกไปตากฝนอีก มีปมในใจเหรอ
เอ๊ะไม่มี ลูกผู้ชายอกสามศอกไม่มีปมในใจหรอก เพียงแต่ วันนั้นอากาศอบอ้าวก็เลยอยากตากฝนจะได้มีสติหน่อย
อากาศอบอ้าว เฮ้ย สืบคดีกับคุณตั้งนานแล้ว วันนั้นเพิ่งได้ยินคุณคุยเรื่องทำสงครามพลีชีพเพื่อชาติ ใช่ฉันไม่ค่อยรู้จักคุณหรอก แต่ถ้าคุณมีปมในใจจริงๆก็บอกฉันได้นะฉันอาจจะช่วยคุณบ้างก็ได้ ขำอะไร ฉันพูดถูกไหมล่ะ
<laughs>
ขำทำไมเนี่ย ฉันเดาถูกใช่ไหม
เดาถูกเหรอ เอาอย่างนี้ ฉันจะไปเข้าฝันเธอเดี๋ยวก็รู้เองล่ะ
เข้าฝัน คุณตายแล้วเหรอ <laughs>
<laughs> อย่าลืมเมื่อคืนนี้กินกะหล่ำปีเยอะๆอย่างน้อยสักครึ่งหัว
หลอกด่าว่าฉันโง่อีกเลยสิไปกินเองไป